น้ำหวานมีลูกปัดสีฟ้า 144 เม็ด ลูกปัดสีเหลือง 168 เม็ด และลูกปัดสีขาว 96 เม็ด นำมาร้อยเป็นสร้อยข้อมือ โดยให้สร้อยข้อมือแต่ละเส้นมีจำนวนลูกปัดเท่าๆกัน สีเดียวกัน และไม่ให้มีลูกปัดเหลืออยู่ สร้อยข้อมือแต่ละเส้นมีลูกปัดมากที่สุดกี่เม็ด เขาพูดถึงการร้อยลูกปัดใช่ไหม ซึ่งมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะคะ มีฟ้า เหลือง และขาว ซึ่งการนำมาร้อยเนี่ย แต่ละเส้นจะต้องได้จำนวนลูกปัดเท่าๆกัน แต่ละเส้นต้องเป็นสีเดียวกันเท่านั้น และอย่างที่สำคัญก็คือร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ต้องไม่เหลือลูกปัดอยู่เลยนะ สิ่งที่เขาถามก็คือสร้อยลูกปัดแต่ละเส้นเนี่ย มีลูกปัดมากที่สุดกี่เม็ด เอามาแบ่งร้อยให้เท่าๆกัน สีเดียวกัน แล้วก็ไม่เหลือเศษด้วย คุ้นๆไหม ใช่ค่ะ นี่คือการหาหรม หรมของอะไรคะ หรมของ 144 168 แล้วก็ 96 นั่นเองนะ เห็น 144 กับ 96 แล้วอยากหารด้วย 12 จัง 12 12 เป็น 144 12 14 เป็น 168 12 8 เป็น 96 ยังต่อได้อีกนะคะ 2 6 12 2 7 14 2 4 8 ถ้าเป็นครนเนี่ย เรายังไปได้อีกคือ 6 กับ 4 ใช่ไหมคะ แต่บังเอิญข้อนี้เราหาหรมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหารได้ไม่ครบทุกตัวเราหยุดแค่นี้นะ หรม หอคือหด หดก็เอาแค่ตัวข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ หรมก็คือ 12 คูณ 2 เท่ากับ 24 นั่นเองนะ หรมของเราได้ 24 หมายความว่าลูกปัดแต่ละสีจะถูกร้อยออกมาได้เส้นละ 24 เม็ด เช่น ลูกปัดสีฟ้ามี 144 เม็ด จะถูกร้อยออกมาได้เส้นละ 24 เม็ด ก็จะได้ว่าเขาจะได้ทั้งหมดกี่เส้นคะ เขาจะได้ทั้งหมด 6 เส้นนั่นเองนะ เพราะลูกปัดสีฟ้า 144 เม็ดของเขาเนี่ย ถูกแบ่งออกมาเส้นละ 124 เม็ดเนี่ย จะได้อะไรคะ ได้ 6 เส้นนั่นเองนะ ลูกปัดสีเหลือง 168 เม็ดก็เหมือนกันนะคะ เขานำมาร้อยเส้นละ 24 เม็ดเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด 7 เส้นนะคะ สุดท้ายค่ะ ลูกปัดสีขาว 96 เม็ด เขานำมาร้อยได้ลูกปัดเส้นละ 24 เม็ด ก็จะได้ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ดิจะบอกก่อนนะว่าประเด็นในข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้สำคัญเลยว่าเขาร้อยมาได้กี่เส้น เพราะโจทย์ไม่ได้ถามว่ากี่เส้นนะ อันนี้คือที่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่า ถ้าเขาเอามาแบ่งออกมาแล้วเนี่ยเขาจะได้กี่เส้นกี่เส้น ประเด็นอยู่ที่ว่าสูงสุดที่เป็นไปได้ที่เขาจะร้อยลูกปัดแต่ละเส้นเนี่ย ได้เส้นละกี่เม็ดนะคะ ซึ่งคำตอบของเราเนี่ยเส้นละกี่เม็ดคะ เส้นละ 24 เม็ดนะคะ สีฟ้าก็เส้นละ 24 เม็ด สีเหลืองก็เส้นละ 24 เม็ด สีขาวก็เส้นละ 24 เม็ดนั่นเอง ก็คือสูงสุดที่เป็นไปได้แล้วนะ และก็จะไม่เหลือเศษอะไรด้วย เห็นไหมคะ เป็นสีเดียวกันอีกต่างหากนะ เห็นไหมที่ไม่เอาสีมาปนกันเลยนะ ข้อนี้ตอบ 24 ค่ะ